สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้น ป สี่ นะครับ กับคุณครู Nutt Anucha นะครับ เราอาจจะเจอกันครั้งแรกในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ แต่เราก็จะเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วจากคุณครูท่านเดิมได้สอนไว้ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปกันเลยครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนในการเลือกตั้งนะครับ ครูทราบดีนะครับว่าทุกคนรู้แล้วว่าการเลือกตั้งคืออะไร การเลือกตั้งนะครับเป็นการสรรหาบุคคลให้เป็นตัวแทน หรือให้ดำรงตำแหน่งด้วยการลงคะแนนของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เช่น การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรืออีกอย่างนะครับ การเลือกตั้งนะครับมีอยู่สองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทของการเลือกตั้ง หนึ่งเลยนะครับก็คือระดับชาติ ก็จะเป็นสส สว เข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารประเทศนะครับ แล้วก็มีการพิจารณากฎมีการพิจารณากฎหมาย ออกกฎหมายทางนิติบัญญัติออกมานะครับ หรือว่าในระดับท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น นายกอบจอะไรเงี้ยที่เราได้ทราบกันไปก่อนหน้านี้นะครับ การเลือกตั้งนะครับมีความสำคัญในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่แสดงออกถึงการใช้อำนาจอธิปไตยตามบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ บุคคลที่มีสิทธิเลือกตั้ง อันนี้พวกเราได้เรียนมาแล้วครูมาขอย้ำนิดนึงนะครับว่าหนึ่งต้องมีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนั่นเองครับ โอเค เราได้รู้พื้นฐานกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการเลือกตั้งว่าเรามีขั้นตอนยังไงในการเลือกตั้งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือก่อนวันเลือกตั้ง สิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือติดตามการหาเสียงของผู้สมัครนะครับว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งและก็ข่าวการเลือกตั้งง่ายๆก็คือเราก็พิจารณาว่าคนไหนลงเลือกตั้งบ้าง แล้วเราสามารถที่จะพิจารณาเลือกคนนั้นได้ หลังจากนั้นตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้งของเรานะครับ อ่าต่อมาวันเลือกตั้งนะครับ เรานะครับควรไปที่หน่วยเลือกตั้งในประจำหมู่บ้านของเรา ตรวจสอบลำดับที่ของตนในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วยื่นหลักฐานนั่นก็คือบัตรประชาชนนั่นเอง จากนั้นนะครับลงลายมือชื่อใน จากนั้นนะครับลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อ แล้วรับบัตรเลือกตั้งนะครับ จากนั้นทำไงรู้ไหม จากนั้นเราก็ไปเข้าคูหาเลือกตั้ง กากบาทหมายเลขผู้สมัคร แล้วก็หย่อนบัตรลงในหีบบัตรนั่นเองครับ นี่คือขั้นตอนในวันเลือกตั้งนะครับ หลังจากนั้นในวันหลังเลือกตั้ง ก็คือเราก็ต้องมีการติดตามผลการเลือกตั้งว่าใครเป็นผู้ชนะ ใครเป็นผู้ที่ได้รับเลือกชนะในครั้งนั้น ที่จะเข้าไปทำหน้าที่บริหารใน องค์กรต่างๆที่เราเลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็มีการติดตามการทำงานของผู้ สมัครไม่ใช่ผู้สมัครสิเขาเรียกว่าผู้ที่ได้รับการชนะหรือว่าเลือกตั้งในครั้งนั้น ว่าเขาทำงานไปในทางในทิศทางไหนที่มันดีขึ้นหรือเปล่าในเพราะว่าในสมัยหน้าหรือว่า สมัยหน้า เราก็ต้องดูก่อนว่าถ้าในสมัยหน้าเขาในสมัยนี้เขาทำดีแล้ว สมัยหน้าเขาก็ยังอยากจะให้เราเลือกเขาอยู่ไหมนี่คือ สิ่งที่เราควรทำในในการหลังเลือกตั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ เอาลงในกลุ่มไลน์นะครับ ว่านักเรียน นักเรียนจะทำงานชิ้นไหนนะครับ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะครับ หากคุณครูพูด ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่านักเรียนสับสนตรงไหนนะครับ สามารถ inbox มาถามครูได้ในช่องแชทไลน์ของเราได้นะครับ วันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ